พี่พี่ห้าร้อยห้าสิบเอ็ดคนปัดขวาก่อน ปัดขวา ปัดขวาดิ <laughs> อย่าไอติมไอติม หลุดพี่รับได้โอ้โห ใช่ครับพักอยู่ที่นั่นหมายถึงอะไรคะพี่ หมายถึงอันไหนนะหวัดดีกอฟคิดถึงกอฟจังเลย <laughs> ไปชวนไปชวนแอร์มาวินเอ้ยไม่ใช่มันชื่ออะไรวะชัยวินปะไปชวนชัยวินเข้ามา ไปชวนชัยวินเข้ามาดิทำงานเหรอ ทั้งจีนทั้งเจ๊กถอดแว่นถอดแว่น ไม่อยากถอดอะ เผิดจุ๊บกับ I love คลิปชุดพลาทุกคนชอบคลิปชุดพลาเหรอคะ ทุกคนชอบไหมคะ หนูจะได้แบบเต้นอย่างนั้นให้ดูอีก อะไรนะอะไรพี่สวยอะหมายถึงอะไรสวย ถูกใจที่สุดหมายถึงชุดพละเหรอ โอ้ยพี่ให้หนูค้างให้ฟังยังไงแม่ พี่น่ารักอย่างแรงนี่ขอบคุณค่ะพี่พิมพ์ พี่ชอบกอร้านหนูก็ชอบกอร้านเหมือนกัน ฟันเหล็กมานี่มาพี่ก้าขำเออพี่ก้าหลุดว่ะวันเนี้ยชอบชุดพละแล้วชุดอื่นไม่ชอบเหรอ คลิปล่าสุดชอบไหม ใครถามหาหมูเด้งครับมาแล้ว <laughs> เออใครถามหาหมูเด้งพี่หมูเด้งมาแล้วนะ ผู้ชายชอบดูต้นขากันทุกคน <laughs> ดูทุกคลิปขอบคุณพี่เหยินค่ะเหยินอยากเป็นทรงเอ ชอบทรงเอฟันเหยินพอดีอะดิ <laughs> เต้นเจ็บนิดๆให้ดูหน่อยส่งหมีอุ้มแตงมาก่อนเร็วๆจะลงไลน์แล้วอีกหนึ่งนาทีลงไลน์แล้วนะคะทุกคนเจอกันพรุ่งนี้ เจอกันพรุ่งนี้นะคะ หมีอุ้มแตงค่ะพี่ ส่งมา เร็วๆ <laughs> น่ารักจังขอบคุณค่ะพี่ป๋า แรงนะอันนี้หมายถึงอะไรอ่ะ พี่เหยิน ไม่ไม่ไม่หนูบอกว่าชอบชอบชอบทรงเอฟันเหยินไง <laughs> น่ารักว่ะขอบคุณค่ะ หมีเฮลิคอปเตอร์อุ้ยอยากได้หมีอุ้มแตง <laughs> ส่งแล้วส่งแล้วเต้นให้ดูจริงไหมไม่บิดไม่บิดหนูไม่เคยบิดพี่อะชอบดูฟรีหนูรู้หนูดูหนูดูหน้าปกพี่อะพี่เป็นอาหวังที่ดูฟรีมาตลอด <laughs> สวยขอบคุณค่ะ ให้ขอขออะไรพี่ก้า อุ้ยพี่ก้าทำไมบึกบึ้มจังวะอู้ว้าว ทุกคนโคตรใหญ่ หมายถึงกล้าม ลาไปก่อนไปไหนคะพี่ เผื่อเรียจอ <laughs> เอ้ยขอบคุณไอศครีมค่ะ อุ้ยพี่แซดขอบคุณค่ะเผื่อไปบ่อยนะคะ ขอบคุณไอศครีมค่ะ ขอทักไปหลังไมค์นะคะพี่ เป็นครูเหรอ โอ้โห หนูไม่ใช่ครูนะคะพี่ ถ้าเป็นครูหนูคงทำแบบนี้ไม่ได้ หนูกลัวโดนไล่ออก ลิ้นรัวจัง <laughs> ขอบคุณยอดแชร์นะคะ แชร์ลงกลุ่มตาบอดเหรอ เฮ้ยทำอะไรพี่ นี่ไงกินติม กินติม สวยมากขอบคุณค่ะ เฮ้ยหนูบอกว่าจะลงไลน์แล้วไม่ใช่เหรอเนี่ย เพลินเห็นไหม ทุกคนไม่บอกหนูเลยว่าถึงเวลาลงไลน์แล้วไม่บอกกันเลยอะ เนียนอีกแกเนียนอีกแกเนียนตลอด เติมไฟกันปะเติมเติมได้มาเติมกับหนูได้นะ หรือว่าส่งคลิปหนูไปเติมไฟก็ได้นะคะพี่ เพื่อนพี่จะได้ตื่นขึ้นมา เอ๊ะ เอ๊ะทำไมคลิปนี้เสจัง ตื่นมาเจอคลิปเส เอ๊ะ เอ๊ะ เสเสเงี้ย กินเหมือนกลัวคนจะแย่ง <laughs> กลัวกลัวกลัว พึ่งมาอย่าพึ่งค่ะพี่ขอบคุณหมูเด้ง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  คนเยอะจังมีอะไรน่าดูบอกเข้าใจ ไม่รู้ว่ามีอะไรน่าดูก็มีแค่หนูนั่งใส่แว่นเฉยๆเขาก็เข้ามาดูอะ แล้วพี่เข้ามาดูทำไมอะ ขอบคุณหมูเด้งค่ะหมูเด้งหมูเด้ง ขอบคุณน้องเปียลาวนะคะ สวัสดีเปียลาวสาวญี่ปุ่นคนนี้เพื่อนหนูเองนะคะพี่ฝากไปติดตามได้นะคะ ปากแซบจัด หนูไม่ได้แซบนะคะพี่หนูก็แค่ถามว่าพี่เขาเข้ามาดูทำไม พี่กาพี่กา ว่าแต่พี่กาบึกบึ้มเนาะเปียพี่กาบึ้มมากทุกคนส่งหมูเด้งสิบส่งหมูเด้งสักสิบตัว ดิพี่บอกตัวเองส่งมาสิ <laughs> ส่งมาส่งมาส่งมา <laughs> ดีค่ะสวัสดีพี่โบ๊ท พี่โบ๊ท อุ้ยพี่มาม่าปลากระป๋องมาแล้วสวัสดีค่ะเอาเอาแล้วเสียงเป็นไรเนี่ย <laughs> แพนด้าจะจัดอย่างเดียวใครอะ ใครจะจัดอย่างเดียว เออคือจะจัดกันอย่างเดียวเลยดิ คือไม่คุยกันก่อนเลยไม่ถามราคาเลยว่าเท่าไหร่ <laughs> หวัดดีงะวันนี้ทำงานขอบคุณค่ะ โอ้ พี่ก็กดรายงานไปสิ เท่าไหร่ มาลงไลฟ์เดอะฟอร์เติมไฟด้วยเลยได้ค่ะ ส่งหมีอุ้มแตงรอแป๊บขอบคุณหมูเด้งค่ะพี่หมูเด้งหมูเด้ง บัญชีเรียนยากไหมฟ้าใส พี่ฟ้า ใสบัญชีเรียนไม่ยากเลย ไม่ยากเลยค่ะ ไม่ยากนิดเดียวค่ะ นั่งตีตารางทั้งวันอะเนี้ย เรียนบัญชีไม่ยากนะคะ ทุกคนไม่ไม่ยากอย่างที่คิดนะคะ ทุกคนคิดว่ามันยากใช่ไหม ไม่ลองเข้ามาเรียนก่อนจะได้รู้ว่าการปวดหัว มันไม่มีอยู่จริง อันนี้อยู่แถวไหน พี่แพนด้าก็จะจัดหนูอย่างเดียวเลยอะโอ้โห คือใจเย็นสิพี่ ใจเย็นก่อน คนละครึ่งยังรับไหมรับรับนะคะ คนละครึ่ง <laughs> พี่ก้าขำอะชอบ เป็นน้องค่ะ ไม่ค่ะ มันยากหนูเรียนแล้ว เอ้า เอ้า เรียนแล้วมาแอบถามทำไม อยู่ที่ไหนเนี่ย เรียนอยู่ที่ไหนฟ้าใส ขอบคุณหมูเด้งค่ะ หมูเด้ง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  บัญชีกับภาษา มีแต่เอาหวัง แวบมาหาเฉยๆขอบคุณพี่มาม่านะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ พี่มาม่า บัญชีกับภาษาแบบไหนเรียนยากกว่ากันฮะ ภาษาอะไรวะ พี่ แย้มอยากได้ร่างเจ <laughs> เออ หนูบอกว่าจะลงไลน์ไม่ใช่หรอ เออ พี่เป๊ก พี่เป๊ก นายน้อยต่างแดน <laughs> มาไลฟ์แบบนี้แฟนไม่ห่วงเหรอครับ อ๋อ ก็มีห่วงบ้างครับ โอ้โห คือแบบ <laughs> อ่า ก็ชอบอ่ะเมนเนี้ย ปักปักปัก <laughs> อ๋อ ก็มีห่วงบ้าง คือแบบ คือแบบเล่นเองตอบเองเงี้ย <laughs> นะ สองพันพอไหม โอ้โห หน้าหนูแค่สองพันเหรอพี่ ลองเอาไปจ่ายค่าผ้าทำไมให้เมียพี่เลยงั้นนะถ้าพูดเงี้ย อะไรพี่บิลลี่ พี่บิลลี่พูดอะไรเนี่ยเดี๋ยวกดบล็อก <laughs> ทำ work อีกอะ รอก่อน หนูบอกว่าจะลงไลน์ไม่ใช่เหรอ เยอะไปเปล่าพี่บิม ไม่หมายถึงอะไรคะพี่